สวัสดีค่ะ วันนี้หมอตุ่นนะคะ มาดูดวงนอกสถานที่นะคะ ตอนนี้กำลังรอลูกค้าอยู่นะคะ ก็จริงๆแล้วอยากจะดูดวงสดนะคะ ให้ให้ ท่านผู้ฟังหรือว่าลูกค้าท่านอื่นๆทราบเหมือนกัน แต่บางทีมันเป็น ความลับเฉพาะของลูกค้านะคะ ก็เลยไม่ได้ ดูแล้วก็เผยแพร่ออกไปนะคะ แต่ว่าก็มีกิจกรรมมาดูดวงดูดวงดูแบบดูสด แล้วก็ดูทางโทรศัพท์ทุกวันนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้ายังไงแล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ กับหมอตุ่นอาจารย์เทวีดวงดาวนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย คุณถามอะไรคะ
ก็จะดูเรื่องของการปรับเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสบ้างไหม
ค่ะ การปรับเลื่อนตำแหน่งนะคะ จะไพ่สี่ใบค่ะพี่พัฒน์ค่ะ นึกถึงงานที่ทำอยู่นะคะ ในเรื่องของการปรับเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีเกณฑ์จะปรับเลื่อนตำแหน่งไหม โอ้โห แบบว่าตำแหน่งนี้มั่นคงมากเลย <laughs> ตำแหน่งมั่นคงมากเลยนะคะ พี่พัฒน์หมายถึงว่าที่เราทำอยู่เนี่ยก็คือว่าดีอยู่แล้วนะ ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนี้น่าจะได้เลื่อน ได้ ได้ปรับเงินเดือนมากกว่า แต่ปรับตำแหน่งน่าจะยังนะคะ แต่ว่าจะได้ปรับเงินเดือน ปรับ ปรับ เอ่อ รายได้ที่ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าปรับตำแหน่งนี้ยัง เพราะว่าได้นั่งบัลลังก์ นั่งบัลลังก์ บัลลังก์ตำแหน่งเดิมนี่แบบมั่นคงมากนะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะนะคะ มีเกณฑ์คนอุปถัมภ์ที่เป็นผู้หญิง
อืม
นะคะ มีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงไหมคะ
ครับใช่ครับ
นะคะ เขาก็ชอบเราอยู่นะคะ ชอบแล้วก็พึงพอใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย สบายใจได้นะคะ ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน แต่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายได้ก่อนนะคะ ตำแหน่งก็อาจจะเป็น อันดับสองรองลงมานะคะ โอเค ถามอะไรอีกคะ
อืมแล้ว มีโอกาสที่จะมี ลาภมีอะไรพวกเนี้ย
อ่ามีโชคลาภไหมสองใบพอค่ะ
มีโชคมีลาภไหมเออ
มีโชคเสี่ยงไหมนะคะ โชคลาภนะ ตอนนี้ช่วงนี้หวยไม่ออกเลยเนาะ แต่ว่าอาจจะมีโชคเสี่ยงอย่างอื่นนะคะ คนเอาเงินมาคืนหรือว่ายังไง โอ้มีนะคะ มีเกณฑ์มีโชคลาภเหมือนกัน แต่ว่าให้ไปอธิษฐานขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะหน่อยนะคะ อย่างเช่นเจ้าแม่กวนอิมพระแม่อะไรต่างๆนะคะ แต่ที่เป็นผู้หญิงนะ เหมือนว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงที่คุ้มครองปกปักรักษาในตัวเรานะคะ
อืม
แต่ทีนี้เราเองอาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ ก็ลองไปอธิษฐานขอดูนะคะ จะมีผลทางด้านโชคลาภด้วยนะคะเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นสองใบเลยนะคะ
อ๋อ
โอเค ทำอะไรคะ
สุขภาพเนาะ
สุขภาพนะคะ สุขภาพเป็นยังไงบ้าง สี่ใบเลยค่ะ สุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ อ๋อ มีโรคประจำตัวเนาะ พี่มีโรคประจำตัวเนาะ มีไหม
ก็มีเข่าหน่อยหนึ่งที่
น่าจะมี อ่
ว่าก็มันมันไม่ได้ส่งผลอะไรเท่าไหร่
แต่ใช่ใช่ไม่ได้ส่งผลอะไรมากถูกต้องนะคะก็คือว่าตัวเราเองมีโรคประจำตัวอยู่แต่ก็ต้องรักษาอย่างต่อเนื่องเหมือนว่าเราต้องดูตัวเองอะว่า
ครับ ครับ
เรามีอาการผิดปกติยังไงอะนะคะแล้วเราก็เหมือนว่า
เรื่องเรื่องกรดยูริกเรื่องอะไรเงี้ย
อ่าอ่าเหมือนเป็นเหมือน
ความคุมอาหาร
ใช่ค่ะใช่ค่ะเหมือนเหมือนคนเป็นความดันไขมันอะไรเงี้ยนะคะก็ต้องกินยาอย่างต่อเนื่องประมาณนั้นแต่ว่าไม่ได้มีผลร้ายแรง นะ